titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้กาแฟทาโซกะเระซึ่งได้รับการรับรองโดยเซียวจ้าน ได้ผนึกกำลังกับแบรนด์หลัก เจ็ด แบรนด์ได้แก่ จิวหยาง โรโบร็อก อีตา เดตตอล เมงเจีย และ เจ ดี ดอท คอม ความสามารถในการบรรทุกสินค้าของเซียวจ้านนั้นไม่ธรรมดาอย่างมากค่ะ นอกจากนี้เขายังได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆทั่วไปจำนวนมากอีกด้วยค่ะ ใครบ้างที่ไม่สามารถชื่นชมผู้ชายที่หล่อเหลา อ่อนโยนและเปล่งประกายที่ถ่อมตนและไม่เย่อหยิ่ง มีรายงานว่าเซียวจ้านจะบันทึกรายการเรียลิตี้ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม Peach Blossom Land and in the City หรือดอกพีชบานสะพรั่งกลางใจเมือง ทางช่อง Mango Channel และยังมีข่าวว่าเซียวจ้านจะร้องเพลงประกอบละครของอี้กูเหยาอีกด้วย ได้มีข่าวลือมากมายปรากฏออกมา ข่าวลือเกี่ยวกับเซียวจ้านไม่เคยหยุดนิ่ง ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปีของการตีพิมพ์ ของสุนทรพจน์ในการประชุมวิชาการวรรณกรรม และศิลปะเหยียนอัน เซียวจ้านได้ส่งข้อความว่า ความรับผิดชอบหนักอยู่ที่บ่าและยังมีอีกมากที่ต้องทำ อย่าลืมความตั้งใจเดิมเดินไปกับผู้คน ติดตามอุดมคติของศิลปะอย่างมั่นคง และก้าวไปข้างหน้า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่รุนแรงในปักกิ่ง และความจำเป็นในการจัดฉาก การถ่ายทำของทีมงานทะเลในฝันจึงต้องตัดสินใจ ย้ายไปที่เหิงเตี้ยนสตูดิโอเพื่อถ่ายทำ หลังจากการเจรจาแล้วมีรายงานว่า เพื่อลดการติดต่อของบุคลากร เซียวจ้านและพนักงานขับรถไปเอง ข่าวของเหิงเตี้ยนฟิล์มแอนด์เทเลวิชันซิตี้นั้น รวดเร็วมาก เขาได้โพสต์ทันทีบนเวยป๋อว่า ฉันพร้อมที่จะต้อนรับเพื่อนเก่าที่เหิงเตี้ยนแล้ว ได้มีการเพิ่มการแสดงออกของหัวกระต่ายที่ด้านหลังของข้อความ และชาวเน็ตก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เพื่อนเก่าก็คือเซียวจ้านที่ไม่มีเงิน สามร้อย ตำลึงอยู่ที่นี่ คำใบ้นี้ชัดเจนเกินไปแล้ว เมื่อพูดถึงเหิงเตี้ยน หลายคนนึกถึงเรื่องราวที่น่าสนใจจากโบราณคดี หนึ่งปีในคืนเหวยป๋อ นักข่าวได้สัมภาษณ์เซียวจ้านว่า ทุกคนบอกว่าคุณต้องการซื้อบ้านในเหิงเตี้ยน เนื่องจากชุดเครื่องแต่งกายโบราณของเซียวจ้านนั้นหล่อมาก ดังนั้นชาวเน็ตหลายคนจึงเรียกร้องให้เซียวจ้านซื้อบ้านในเหิงเตี้ยน เพื่อสร้างเครื่องแต่งกายกึ่งถาวร เป็นผลให้เซียวจ้านที่ไร้เดียงสา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมไม่สามารถจ่ายได้ และบ้านในเหิงเตี้ยนก็แพงมากครับ ชาวเน็ตก็อดขำไม่ได้และอุทานออกมาว่า ให้ตายเถอะ
ปักกิ่งและ
เหิงเตี้ยนเป็นบ้านเกิดที่สองของเขา แต่เขายังไม่ได้ซื้อบ้านทั้งสองที่ และที่ดินหนึ่งนิ้วมีราคาแพงมาก ในปีที่แล้วตอนที่เขาเดินทางไปเหิงเตี้ยน เพื่อถ่ายทำละครเรื่องอีกูเหยา บล็อกอย่างเป็นทางการของเหิงเตี้ยนฟิล์มแอนด์เทเลวิชันซิตี้ ก็ได้โพสต์ถึงเซียวจ้านด้วยว่า ฉันขอโทษที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่า ราคาบ้านในเหิงเตี้ยนได้เพิ่มราคาขึ้นอีกแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ และคุณอาจจำเป็นต้องอยู่ต่อ และถ่ายทำละครอีก สองสาม เรื่อง ในที่สุดปีนี้เขาก็ไปเหิงเตี้ยนอีกครั้ง และหลายคนก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า ทิ้งผู้ชายคนนั้นไว้ที่นั่น ปล่อยเขาไปเพื่อให้เขาได้ถ่ายละคร สามถึงห้า เรื่อง ไม่ต้องกลับมา จะเห็นได้ว่าผู้ชมอยากดูละครของเซียวจ้านมากแค่ไหน อันที่จริงอี้กูเหยามีรายงานว่าผ่านการพิจารณาแล้ว และลิขสิทธิ์ก็เป็นของ Tencent Video ที่สามารถออกอากาศได้ทุกเมื่อ และเรายังต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ธุรกิจจำนวนมากของเซียวจ้านได้ชะลอตัวลดลงมาก และการเติบโตด้านธุรกิจจะไม่เร็วเท่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาได้เข้าร่วมกลุ่มทะเลในฝัน เมื่อเขากลับมาทำงานในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เซียวจ้านได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนน้อยมาก ในฐานะหนึ่งในนักแสดงนำของละครเรื่องนี้ เขามีภาระหน้าที่ในการถ่ายทำค่อนข้างมาก และเป็นธรรมดาที่ต้องทำงานล่วงเวลา จนถึงเช้าตรู่ ในทางกลับกันแม้แต่การถ่ายทำร่วมกับทีมงาน ก็จะได้รับผลกระทบจากโรคระบาดอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวการต่ออายุของกาแฟทาโซกาเระ และการรับรองครั้งที่ หก ของปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นแบรนด์ที่ สามสิบเอ็ด ของเซียวจ้านอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้เปิดตัวไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาห้านาที ในฐานะโฆษกระดับเอเชียแปซิฟิก ต้องบอกว่าสินค้าที่เซียวจ้านรับรองล้วนคัดสรรมาแล้วอย่างดี มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ทำให้ต้องรีบซื้อและสินค้าก็โซเอาไปเรียบร้อยแล้ว ภายใน สิบห้า นาที เซียวจ้านผู้มีอิทธิพลและน่าดึงดูดใจมาก ได้รับเชิญให้เป็นโฆษกของแบรนด์ ยิ่งกว่านั้นภาพลักษณ์และอารมณ์ของเซียวจ้านนั้น ดีมากเป็นพิเศษ เมื่อเขายิ้มเขาจะอ่อนโยน ฟันที่เรียงรายสองแถวของเขานั้นขาวและแข็งแรงมาก และฟันของกระต่ายน้อยก็น่ารักมากที่สุด แต่ตอนนี้มีข่าวว่าเขาใส่เหล็กดัดฟันที่มองไม่เห็น เพื่อปรับฟันให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ในเวลานี้แบรนด์ได้เซ็นสัญญากับเซียวจ้าน ซึ่งเป็นความไว้วางใจ ความมั่นใจและความคาดหวังสูง พวกเขาต้องการใช้อิทธิพลพิเศษของเซียวจ้าน เพื่อเปิดความนิยมของแบรนด์ ในขณะเดียวกันก็ยกระดับตำแหน่งของแบรนด์ และมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก แบบครบวงจร การอัปเดตวิดีโอใหม่ของแบรนด์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงเวลาสั้นๆ จำนวนการดูสูงเกิน สอง ล้านคน และจำนวนการกดไลค์สูงเกิน สี่แสน หลังจากประกาศอย่างเป็นทางการความนิยมก็เพิ่มขึ้น จำนวนการกดไลค์สูงเกิน สองแสน ใน เจ็ด นาที เซียวจ้านเป็นผู้ทรงอิทธิพลและทรงพลังมากที่สุด ในการนำสินค้ามาสู่ผู้คน ในทุกวันนี้ ว่ากันว่าหากแบรนด์สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ แบรนด์ก็เหมือนถูกลอตเตอรี่ ท้ายที่สุดมีปาฏิหาริย์ทางธุรกิจมากมาย ที่สร้างขึ้นโดยเซียวจ้าน การรับรองหลายสิบรายการจะถูกขายหมดเกลี้ยง ในพริบตาเดียว สิ่งมหัศจรรย์และความประหลาดใจต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นในแวดวงแบรนด์หรู ระดับไฮเอนด์ การรับรองของเซียวจ้านได้ก้าวข้ามขอบเขต ของโฆษกดั้งเดิมมาเป็นเวลานานแล้ว และมีลักษณะเฉพาะส่วนบุคคล ที่ไม่ธรรมดาและมีความแข็งแกร่ง การเลือกการรับรองของเซียวจ้าน ไม่เพียงแต่จะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในประเทศ และต่างประเทศเท่านั้น แต่สิ่งที่หายากที่สุดก็คือ ความสามารถในการสร้างรายได้จากการเข้าชมหลายมิติ และความสามารถในการขยาย และระบายสินค้าได้อย่างรวดเร็ว ในฐานะสตรีมเมอร์ชั้นยอด เขาสามารถกำหนดเป้าหมายของผู้ชมเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ มีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่ง มีความภักดีสูง และมีฟังก์ชันการขยายการประชาสัมพันธ์ และข้อเสนอแนะของตนเอง ตอนนี้เสี่ยวจ้านต้องการให้คำนิยามใหม่ในฐานะโฆษก กล่าวโดยย่อก็คือ ความหมายของการเปลี่ยนชื่อของแบรนด์และการเริ่มต้นใหม่ และความหมายของการเสริมสร้างแบรนด์ จุดนี้ทั้งแบรนด์และสาธารณชนต่างก็มีความมั่นใจเพียงพอ ในตัวของเสี่ยวจ้าน เพราะเสี่ยวจ้านก็คือเสี่ยวจ้าน ว่ากันว่าคนที่รักการหัวเราะจะโชคดี แม้ว่าเสี่ยวจ้านจะมีประสบการณ์ขึ้นขึ้นลงลง แต่ผู้ชนะที่แท้จริงก็คือคนที่หัวเราะ ความงามมาจากรอยยิ้ม และความโชคดีจะมาโดยธรรมชาติ เมื่อคุณยิ้มทุกวัน และปล่อยให้รอยยิ้มอยู่กับคุณเสมอ และรอยยิ้มจะทำให้คุณโชคดีทุกวัน การรับรองแบรนด์ยาสีฟันในชีวิตประจำวันของเสี่ยวจ้าน เต็มไปด้วยข่าวลือทุกรูปแบบ ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในแง่ของอิทธิพลเสน่ห์ของแบรนด์หรือความสามารถในการบรรทุกสินค้า ก็ไม่สามารถหาใครที่สามารถโน้มน้าวใจคนทั่วไป ได้เท่ากับเสี่ยวจ้านในวันนี้ การรับรองทางธุรกิจใหม่ๆที่จะเข้ามา ยังคงมีความเป็นไปได้มากที่จะถูกตัดออก เนื่องจากทีมงานของเสี่ยวจ้านไม่ต้องการยอมรับ การรับรองเหล่านั้น ด้วยเหตุผลหลายประการไม่ว่าจะเป็นการรับรองที่คล้ายคลึงกัน หรือซ้ำซ้อนกัน หรือมาตรฐานของแบรนด์และอื่นๆ รวมถึงการแพร่ระบาดอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องประสบ เมื่อเห็นเสี่ยวจ้านดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หวนคิดถึงสิ่งที่เขาพูดในตอนเริ่มต้น ประสบการณ์ทั้งหมดคือความมั่งคั่ง เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว ครอบครัวของคู่แข่งได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบ และองค์กรไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เสี่ยวจ้านก็ทำสำเร็จแทน ในเวลานั้นพวกเขาวางแผนที่จะทำให้เสี่ยวจ้านหายตัวไปจากวงการบันเทิง และต้องการให้เขาถูกแบน ทุกอย่างเริ่มต้นจากผลกำไรตามมาด้วยการบล็อกที่แม่นยำ ซึ่งทำลายมูลค่าทางธุรกิจของเสี่ยวจ้าน หลังจากเส้นทางอาชีพของเสี่ยวจ้านกลับมาเป็นปกติ เขาได้รับรองเกือบ สามสิบ รายการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นปีที่หนาวเหน็บท่ามกลางวิกฤตสำหรับหลายๆคน รวมถึงธุรกิจต่างๆก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก และในเดือนพฤษภาคมของปีนี้ เสี่ยวจ้านสามารถมีการรับรองมากถึง หก แบรนด์ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะ ซึ่งจะมีการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการ โดยเฉลี่ยหนึ่งครั้งต่อเดือน ปีนี้อัตราการต่อสัญญาของเสี่ยวจ้านค่อนข้างสูงมาก แบรนด์ต่างๆเช่นคาเซียวเจ้า โมเซิน หลี่หนิง โรโบร็อก โอซาก ซุยหลิง ทอนและกาแฟทาโซกะเระ ได้เรียงคิวต่อสัญญากันมาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการยอมรับอย่างสูงจากพันธมิตรของเขา แน่นอนว่าเสี่ยวจ้านยังมีสัญญาบางฉบับ ที่เขาไม่ได้ต่ออายุหลังจากหมดอายุ บางสัญญาเป็นการปรับกลยุทธ์โดยฝ่ายของแบรนด์ และบางส่วนเกิดจากการพิจารณาของเสี่ยวจ้านเอง สรุปแล้วเสี่ยวจ้านมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกที่เหนือกว่า นอกจากนี้ยังมีการรับรองและการประกาศอย่างเป็นทางการอีกมากมาย ที่รอคิวยาวถึงไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเร็วๆนี้ก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการ หัวข้อของละครเรื่อง Spring Banquet ที่มีข่าวลือว่าเสี่ยวจ้านรับบทเป็นนักแสดงนำ และข่าวลือของละครหลายเรื่องก็มีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างหัวข้อและความนิยมจากความนิยมของเสี่ยวจ้าน แต่แฟนๆปีเตอร์แพนไม่หลงกลอีกต่อไป มูลค่าทางการค้าของเซียวจ้านพุ่งสูงขึ้น ยิ่งเซียวจ้านมีความนิยมสูงมากเท่าไหร่ ผู้คนก็ยิ่งต้องการได้รับความนิยมจากชื่อเสียงของเขามากขึ้นเท่านั้น โชคดีที่แฟนๆของเขาสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม แฟนๆของเซียวจ้านในวงการบันเทิงนับได้ว่า มีประสบการณ์มากที่สุด พวกเขาได้ติดตามเซียวจ้านเพื่อผ่านพ้นจุดที่ยากลำบาก และเดินออกจากจุดที่ยากลำบากมาด้วยกัน เนื่องจากความนิยมที่สูงมากของเขา ทุกคนจึงได้เห็นข่าวลือและเรื่องอื้อฉาวแปลกๆทุกประเภท กล่าวโดยย่อก็คือ ปีเตอร์แพนเป็นกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่น และเฉียบขาดมาก และเซียวจ้านก็เป็นศิลปินที่มีประสบการณ์สำหรับเหตุการณ์สำคัญสำคัญ เช่นเดียวกัน เขาจะไปยังที่ที่สูงขึ้นต่อไป และแฟนๆจะเป็นแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับเขาอีกด้วยค่ะ บางคนพูดว่าความสำเร็จของเซียวจ้านขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของแฟนๆ แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่ที่มากกว่านั้นก็คือ ความเป็นเลิศ ความภาคเพียรและการทำงานหนักของเขา ที่นำพาเขาไปสู่สายตาของสาธารณชน ได้รับความรักและการสนับสนุนจากสาธารณชน ในบรรดาตัวแปรของโชคชะตา และความไม่เที่ยง เขาเป็นค่าคงที่เพียงคนเดียวที่เป็นตัวเลขคงที่ สิ่งลึกลับและคาดเดาไม่ได้เหล่านั้น ทำให้เซียวจ้านมีพลังแห่งความลึกลับ และออร่าที่มีเสน่ห์ และตัวเขาเองเป็นรากฐานของสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเหล่านี้ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ